ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 17 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ อะไรยังไงผีหนึ่งในหลายทีมจับตาของอารอนแรมเดลนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งแมนยูนะฮะเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่เฝ้าจับตาดูอารอนแรมเดลผู้รักษาประตูเซาท์แฮมป์ตันในขณะที่สโมสรกำลังพยายามจะแก้ไขวิกฤตในตำแหน่งดังกล่าวในครั้งนี้โดยบริเวณอาโมริมตัดสินใจดรอปองเดรโอนาน่านะฮะในเกมกับทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามอัชไทบายินเดียผู้รักษาประตูที่ทำหน้าที่แทนก็ต้องกระเสือกกระสนระหว่างเกมที่แมนยูแพ้ไป 1-4 ในเซนต์เจมส์พาร์ค อย่างไรก็ตามนะฮะอัมบริมยืนยันแล้วว่าองเดรโอนาน่านั้นจะกลับมาเป็นตัวจริงกันอีกครั้งในเกมกับลียงคืนพฤหัสบดีที่จะถึงนี้แต่ในระยะยาวเองอนาคตของผู้รักษาประตูทั้งสองรายเนี่ยตกอยู่ภายใต้การจับตามองของทีมเนื่องจากว่าผีแดงเองนั้นกำลังพิจารณาที่จะสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยการได้ผู้รักษาประตูคนใหม่นั้นกลายเป็นปัญหาเร่งด่วนมากขึ้นนะฮะสำหรับทางด้านของอัมบริมและก็แรมเดลซึ่งก็ถูกเวสต์แฮมจับตามองในครั้งนี้เช่นเดียวกันได้กลายมาเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ซึ่งอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษเองนั้นที่เคยอยู่กับทางด้านของอาร์เซนอลและก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นเตรียมที่จะออกจากทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันที่ตกชั้นเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้แม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของฤดูกาลที่เลวร้ายของนักบุญแต่ว่าแรมเดลก็กลับมามีชื่อเสียงเหมือนเดิมและยังคงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เรียกว่าดีสุดในประเทศเลยก็ว่าได้โดยแมนยูเองก็จับตามองเขานะฮะและคิดว่าเรานั้นประสบความสำเร็จและก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกของเขาอาจทำให้เขาเองนั้นเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในการช่วยแก้ปัญหาความผิดพลาดของผู้รักษาประตูที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นได้แต่ผีแดงเองก็ต้องเผชิญหน้ากับทางด้านของเวสต์แฮมโดยเชื่อกันว่าเกรแฮมพอชเตอร์เองนั้นระบุว่าแรมเดลเป็นเป้าหมายหลักในการที่จะสร้างทีมช่วงซัมเมอร์ที่ลอนดอนสเตเดียมนอกจากนี้แล้วแรมเดลยังได้รับการทาบทามจากสโมสรต่างแดนในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยแต่ว่าซันสปอร์ตเข้าใจดีว่าเขาต้องการจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ต่อไปเพื่อตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะผีเรียกว่าหนึ่งในทีมที่อยากจะได้แรมเดลจนใจจะขาดอยู่แล้วถ้าได้มานะฮะโอนาน่าเนี่ยขายทิ้งไปเลย เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีจองเลยนะซีซั่นนี้เก็บแต้มน้อยสุดในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยงานนี้แมนยูยืนยันการจบการฤดูกาล 2024 ย่ำแย่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรแน่นอนอยู่แล้วในแง่ของการเก็บแต้มน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้โดยแมนยูเองก็บุกไปแพ้นิวคาสเซิล 1-4 เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปัจจุบันอยู่อันดับที่ 14 ไม่ทั้งหมด 38 แต้มตามหลังอันดับ 12 คริสตัลพาเลซนะฮะทางถึง 5 แต้มเลยทีเดียวสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกไม่มีลุ้นใดๆในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยจากสถานการณ์ปัจจุบันแมนยูเองนั้นยืนยันการเก็บคะแนนในพรีเมียร์ลีกน้อยที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรในครั้งนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะเหลืออีกเพียงแค่ 6 เกมสุดท้ายของฤดูกาลต่อให้ชนะรวดเก็บไปได้มากถึง 18 แต้มเต็มก็ตามทีก็จะมีเพิ่มเป็น 56 แต้มน้อยกว่าสถิติในปัจจุบันในครั้งนี้โดยปัจจุบันสถิตินะผมเก็บคะแนนน้อยที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษของทางฝั่งทางด้านของแมนยูเองก็คือฤดูกาล 2021 เก็บได้เพียงแค่ 58 แต้มจบอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนแม้ในฤดูกาล 2023 จบต่ำที่สุดในอันดับที่ 8 แต่ก็เก็บไปได้มากถึง 60 แต้มในฤดูกาลนี้ไม่เพียงแต่ทำลายสถิติในการเก็บคะแนนน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าแมนยูเองนั้นยังอาจทำลายสถิติในการจบอันดับที่ต่ำที่สุดในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยอย่างไรก็ตามแฟนๆแมนยูเองอาจจะลืมความเลวร้ายและความผิดหวังในเกมพรีเมียร์ลีกลงไปได้บ้างหากคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้มาครอบครองได้ในครั้งนี้นั่นอีกนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมป้องโอนาน่ามือกาวระดับท็อปนะ โดยงานนี้ทางด้านของบริเวณอาโมริมออกมาปกป้ององเดรโอนาน่าหลังจากที่ยืนยันว่าผู้รักษาประตูรายนี้ลงตัวจริงในเกมยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัด 2 กับลียงในค่ำคืนวันพฤหัสบดีซึ่งโอนาน่าเองหลุดออกจากทางทีมแมนยูที่ไปเยือนนิวคาสเซิลหลังจากที่ก่อความผิดพลาด 2 ครั้งทำให้ผีแดงเองนั้นพลาดชัยเหนือสโมสรจากฝรั่งเศสในเกมนัดแรกในครั้งนี้อย่างไรก็ตามหลังถูกถามว่าสโมสรควรแยกทางกับมือกาวไวชคาปรายนี้ในครั้งนี้หรือไม่อาบริมก็ยืนหยัดเคียงข้างผู้รักษาประตูระดับท็อปของเขาเลยนะเราสามารถทำงานกับองเดรโอนาน่าได้เลยนะหากทีมของเราเองนั้นทำประตูได้มากกว่านี้และก็อันตรายกว่านี้องเดรโอนาน่าก็จะทำผลงานได้ดีขึ้นโอนาน่าเองนั้นพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือผู้เล่นระดับท็อปของอินเตอร์มิลาน บางครั้งเราก็มีบางฤดูกาลที่เราทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานหากว่ามีผู้เล่นคนหนึ่งทำผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานและเราเองต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในครั้งนี้นั่นไม่ใช่ขั้นตอนสำหรับเวลานี้ในครั้งนี้หรอกนะ เราจะทำการประเมินทุกตำแหน่งหากเราพูดถึงความผิดพลาดคุณก็จะเห็นสถิติของผมเนี่ยแย่ที่สุดในทีมของเราผมไม่มีผลงานแต่ผมคิดว่าผมเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเป็นโค้ชของทีมเช่นเดียวกับคณะขององเดรโอนาน่า โดยขณะเดียวกันแฮร์รี่แม็กไกวร์เพื่อนร่วมทีมของโอนาน่าเองนั้นก็เห็นด้วยกับความรู้สึกนะของผู้จัดการทีมโดยเน้นย้ำถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อผู้รักษาประตูของแมนยูในครั้งนี้นั่นอีกนะ โดยองเดรพิสูจน์มาแล้วในอดีตว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมเขาพิสูจน์มาแล้วที่อินเตอร์ว่าเขาเองนั้นเล่นในรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกได้โดยตลอดอาชีพคุณมักจะมีช่วงเวลาที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอและมันก็อยู่กับว่าคุณจะสร้างตัวขึ้นมาใหม่และค้นหาความมั่นใจอีกครั้งในครั้งนี้ได้อย่างไรตอนนี้เขาเองนั้นน่าจะรู้สึกว่าทุกอย่างดูจะไม่เป็นใจกับพวกเขาแต่เขาจะรับมือกับมันไปทีละเกมผมเล่นหน้าองเดรโอนาน่าเขาเก่งมากเลยนะผมมั่นใจในตัวขององเดรในครั้งนี้เขาเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมและก็มีประสบการณ์มากมายและเราเองนั้นก็รู้ดีนะว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อาโมริมก็คิดแผนเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูพบมริยงแม็กไวส์หนุนโอนาน่ามือกาวตัวจริงแม้จะโดนวิจารณ์ยับในครั้งนี้ก็ตามทีโดยก่อนศึกยูโรปาลีกแมนยูเองก็พบลียงกับพนักของ แฮร์รี่แม็กไกวร์กันสักหน่อยนะฮะในการออกโรงปกป้ององเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าเพิ่งจะโดนวิจารณ์หนักจากฟอร์ม พลาดนัดก่อนมั่นใจนายทวารทีมชาติแคเมรูนจะกลับมาโชว์คลาสในเกมสำคัญในค่ำคืนพฤหัสบดีนี้โอนาน่าเองได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแรกกับพนักของลียงว่าทีมแมนยูตอนนี้เหนือกว่าเยอะนะฮะและก็โดนเนมันยามาชติชกองกลางทีมลูกหนังของเมืองน้ำหอมซึ่งเคยค้าเกือกับเรดเดวิล5 ปี วกกลับมาว่าเป็นผู้เขาเองนั้นเป็นผู้รักษาประตูที่เลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติของโลกละครแห่งความฝันจนในที่สุดแล้วโอนาน่าซึ่งถูกจับตามองมากเป็นพิเศษในเกมบุกไปเยือนลียงก่อนจะก่อความผิดพลาดจนเสียประตูทั้งสองหนในเกมที่เจ้าบ้านไล่ตามตีเสมอในครั้งนี้ไปได้ 2-2 ในช่วงท้ายเกมโดยจากฟอร์มที่เลวร้ายของโอนาน่านั้นทำให้บริเวณอาโมริมกาชื่อเขาทิ้งไปในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปแพ้นิวคาสเซิล 4-1 เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยให้เหตุผลว่าดินนายทวารทีมอินเตอร์มิลานจำเป็นจะต้องถูกตัดนะฮะออกจากด้านของทีมเพื่อจะเป็นการกระตุ้นนักเตะอย่างไรก็ตามอัชไตบายินเดียก่อความผิดพลาดเช่นกันในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คกระทั่งเมื่อล่าสุดวันที่ 16 เมษายนอาโมริมยืนยันแล้วว่าโอนาน่าจะได้กลับมาลงสนามในเกมต้อนรับลียงในวันพฤหัสบดีนี้ต่อกรณีดังกล่าวแม็กไกวร์ก็ออกโรงหนุนโอนาน่าเต็มที่โดยยืนยันนะว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูชั้นยอดจริงๆนะ โดยผมคิดว่าก่อนอื่นเลยองเดรเองก็พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าอดีตผู้รักษาประตูนะฮะชั้นยอดเขาพิสูจน์กับอินเตอร์เขาได้แชมป์มามากมายและก็ได้เล่นนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกแม็กไกวร์ก็ได้เอ่ยเมื่อวันที่ 16 เมษายน โดยในระหว่างอาชีพเองนั้นคุณก็มีเวลาที่ขึ้นและก็ลงเสมอและคุณจะค้นพบนะว่าตนเองนั้นฟอร์มตกเล็กน้อยมันทำให้คุณต้องเรียกความมั่นใจในครั้งนี้กลับคืนมาเพื่อโชว์ฟอร์มกันอีกครั้งตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกนะว่าทุกอย่างไม่เป็นใจให้เขาแต่คุณต้องว่ากันแบบนัดต่อนัดและผมมั่นใจนะว่าเขาจะทำได้ในวันพรุ่งนี้เขามีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมและเขาเฝ้ารอเกมในวันพรุ่งนี้ในครั้งนี้นั่นเองนะเขาจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นการได้เล่นอยู่หน้าองเดรมันยอดเยี่ยมมากแค่ไหนผมมั่นใจที่ได้เล่นอยู่ข้างหน้าองเดรเขามีอาชีพที่แสนพิเศษเขามีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ